สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีล้างหน้ากันนะคะ ว่าล้างยังไงไม่ให้หน้ายับนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องวน นะคะ ลูกค้าจ๋าอย่าอย่า อย่าถูเอ่อให้หน้ายับนะคะ การล้างหน้า วนขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้วนซ้ายวนขวาอย่างนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า แล้วก็วนมาคอมือด้วยนะคะ แล้วก็วอร์มสบู่ถ้าลูกค้าจ๋าต้องวอร์มสบู่อย่างนี้ด้วยนะ เพื่อให้เกิดฟองนะคะ สารที่อยู่ข้างในอ่ะมันจะได้เซตตัวให้เป็นฟองนุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาตรงนี้ก่อนนะคะ หมุนซ้าย ใช้นิ้วแค่สามนิ้วนะคะ ลูกค้าจ๋าวนขึ้นนะคะ หลังจากให้วนอย่างนี้อ่าวนอย่างนี้ ก็วนที่คอด้วยนะคะ ให้เราเอาไว้ประมาณสักสองนาทีนะคะ ล้างแบบนี้ซ้ำๆประมาณสองรอบสามรอบนะคะ รับรองค่ะ หน้าเนี้ยใสแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย